ภูเก็ตไปทำงานแล้ว
เอ้ล่าสุดทุกคนพี่วิเจอหญิงลีนี่พระราม
ว้าย
จะไปไหนหญิงลีนี่งง
เรียนนี้มาปีนะคะ
เราเรียนด้วยกันที่มหาลัย
อ๋อเหรอ
หญิงลีบอกว่าจะมา
น่าร
หญิงัลี
ก
<laughs> นู่นมานี่
ต้องพูดด้วยอ่ะ
ฟังก่อนหญิงลีที่หญิง
เฮ้ยเสียงดัง
มึงฟังนะหญิงลีบินวันนี้เพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไรคะ
ไม่จะมาเจออีนุ่นนี่เจอตัวจะเป็นไง
จะมาใช่จะมาดูที่นู่น
จริงเหรอ มาตัวอะไร
เจอตัวจะเป็นไงไม่ได้เสียฮีเลยเหรอ
มาน้องกวางดูก็
น้องกวางกลับแล้วเมื่อกี้น้องกวางหล่อไหม
น้องกวางหล่อมากค่ะน่าขิมมาก
อี ใหญ่ไหมเนี่ย
ยาว
หวานกลับขนาดนี้
มึงยังไม่ได้กินข้าวเลยมาทำงานด้วยกันเนาะที่นี่นะอีนุ่น
เออ กูจะออกแล้ว
อัน
เหนื่อยนะ
จะตาย
ไอ้นี่ทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
เหมือนชาติอ่ะ
มึงตัวไปสอบเลยเนาะ
อย่ามานะ
มาเที่ยว
เฮ้
อย่าหามาทำงาน
หญิงลีมันเก่งนะบินกับเพื่อนกูไม่เคยขึ้นเลยมึงเคยขึ้นปะ
จริงเหรอครั้งหนึ่ง
มึงเคยเหรอมึงมีทัวร์ที่อเมริแอฟริกา
จะตาย มันไม่มีอะไร support เราข้างล่างเนาะ
อยู่ในอีสานอุดรเหรอ
ไม่อยู่อุตรดิตถ์อยู่ที่ไหนนะ
พิจิตร
พิจิตร
เขานั่งมาจากเชียงใหม่มากรุงเทพ
สรุปหญิงลีมาเจอกูแต่มาสนิทกับอีนุ่น
เดี๋ยวจะมาดู นุ่นไงตัวชื่อว่านุ่นนี่
ได้เรียกได้ปกติเลย
เดี๋ยว
เขาจะกลับบ้านแล้ว
ไปจะกลับนี่เดี๋ยว อีนุ่นจะไปยะลาเดี๋ยวจะให้อีนุ่นชิมตุปะสุตง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเนาะ
บอกตุปะสุตงยังไงหญิงลี
ที่นู่นเดือน12นู่นรัสเซีย
อุ้ยเลิศโอเคเดี๋ยวเราไป
ตุปะสุตงยังไงต้องจึ้งนะ
จึง
จะทำให้เต็มถังเลย
โอเค
ที่ทำหน่อยนะนะตัวนักเล่นะ
ก็มีอะไรก็จะหาของกินก่อน
นี่ก็ดารา
มาเที่ยวเหรอ
มาเที่ยวมาหา
นี่ดาราขึ้นเครื่องดารามากทม10 วันแล้วแต่
แล้วนี่เพื่อนมาไม่ไปอยู่กับเพื่อนเหรอ
งงปะ ฟังเป็นเพื่อนกับมหาลัยมาตรงนี้10 วันแล้วเจอกูตอนที่จะกลับ
ป้าเดินมุตะลุเลย
ก็ไม่ว่าเราทำงาน ไม่หนักไม่เบา
ป้าเธอมีมาหนึ่งชุด
เจอที่ไหนสุดนี่หญิงลีดูพี่ นางอาตากชุดอยู่ที่ไหน 21ไงล่ะคน
เขาเอาใหม่ให้ฉันเถอะจะไม่เสียตังค์
มีค่านะคนมีค่าแต่ว่าไร้ค่า
ดังโลกชูน้องนุ่น
ยี่กันยี่
อายคนก็ไป
หญิงฉันจะไปแล้วมีคนดูอินฟลูเอนเซอร์เราดังระดับโลกนะ
ล่ะ หนังที่มากันนะ
ยี่ก้านี่หญิงลีนะหญิงลีดาว
ดูมาหน่อย
หญิงลีดาวมอชอยู่ดุนาราซื้อบ้านอยู่หาดใหญ่
นี่อันนี้ผู้ชายของมาวี
แก งแต่ก่อนอยู่มหาลัยนี่
อ๋อ
หญิงลีรับงานรีวิวทุกรูปแบบ
เลิ
เลิศหญิง
ศ ไม่ค่ะนะ
หญิงลีรับอะไรนะ
รับงานเอ็นด้วยวะ
งานเอ็นหญิงลีรับงานเอ็นด้วยนะอินนุ่นมึงแพ้มึงรับปะ
โอ้โหสภาพกูเนี่ย
เสื้อผ้าน้องกวาง
ยิงหน่อยยิงนะหญิงลีโชคดีนะหญิงลี
เดี๋ยวมาดูน้องกวางนะ
ถ้าจะมาทำงานชุดแบบนี้มาได้นะไอ้นุ่นเปิด24 ชั่วโมง
เธออย่ามาอย่ามาอย่ามา
มาเล่นถูกเท่าไหร่
ไป
บอกเลยนางเอกผมฝรั่งนะ
เออหญิงลีปังมากเลยทุกคนบินคนเดียวแล้วมึงถึงภูเก็ตเย็นเนาะ
5 ทุ่ม
5 ทุ่มถึงภูเก็ตเออ ใช่ก็บินตอนนี้แหละ
แล้วมา 10 วันแล้ว
แล้ว โอ้เลิศมา10 วันมาเจอเพื่อนคนนึงแหละเลิศ
ไปหญิงลี see you
บายบายค่ะ
bye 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 see you หญิงลีบุสุมางา
บ๊ายบาย